พี่ว่าบอกเดี๋ยวจะไปรอดูอาการทุกคน เผื่อเผื่อไอ้นี่เขาเรียกพยาบาลเขาเรียกญาติ เดินเอาใบยงใบยา
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาปิดทองไหว้พระกันที่ วัดอัมพวันหรือวัดม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ
คืนนี้เขามีอะไร นี่สองใครมาพวก
เดินดินกินเที่ยว อืมหลาม วันที่เรามาจะเป็นตอนกลางวันนะครับ ร้านค้าเขาก็เลยปิดบ้างเปิดบ้างนะครับ ไปครับท่านผู้ชมเข้าไปปิดทองไหว้พระด้วยกันนะครับ
เนี่ยนะเปิ้ลพาเปิ้ลมาวัดนามสกุลจริงไหม จบมสามแล้วบอก จบมสามไงคิดอะ
อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง
สำหรับชุดดอกไม้ด้านขวามือเลยนะคุณพี่ด้านขวามือเลยนะครับ
อิติปิโสภควา ยมราชาโน
หรือว่าท่านใดจะถวายสังฆทาน
ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง
ก็มีชุดสังฆทานให้เปลี่ยนนะครับท่านก็จะได้รับสองอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งชุดสังฆทาน
อะหังสุคโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา
สองก็คือผ้าไตรจีวรนะครับอยู่ด้านใน
ยัคขทันตา
ทบุญเกตนั้นก็
นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน
สี่สิบเก้าเมตรนะครับ
จาตุมหาราชิกา
ส่วนหน้าตักนั้นกว้างสามสิบสองเมตรจ้ะ
ยัคขทันตา พัทธภูริโต เวสสะภุสะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ท้าวเวสสุวรรณโน
ที่เป็นชุดดอกไม้กันได้เลยจ้ะ
นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุคโต นะโมพุทธายะ ท้าวสะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ พระคาถาเงินล้าน สัมปติฉามินาสังสิโม
อ่าอะไรกรรมการก็เตรียมแลกได้เลยจ้ะ
พรหมาจะมหาเทวา
อ่าเผื่อว่าญาติโยมจะทำบุญใส่บาตร
สัพเพยักขาปรายันติ
การใส่บาตรพระประจำวันเกิดนี้นะก็ใส่แบงค์ยี่สิบก็ได้นะครับ
พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
อนุโมทนาสำหรับพี่น้องก็นำถุงพลาสติกนะที่ตั้งอยู่ด้านหน้า
วิเตภาหุหติ พุทธมหาอุนะโมพุทธายะ
ตรงโต๊ะสีเหลืองนะครับนำปัจจัยใส่
วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระ
สัพพมังค รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภววันตุเม บทแผ่เมตตาให้ตนเอง
นะสำหรับทุ่นดอกไม้ท่านก็รับได้นะครับที่ตู้แบบนั่นแหละลูก
อะหังสุขิโตโหมิ สัตว์ทั้งหลาย
นำไปสักถุงใบหนึ่ง
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
แต่ปัจจัยก็ใส่ไปในถุงนั่นแหละครับ
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ
ปัจจัยใส่ไปในถุงแล้วก็
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
แม็กติดกับ ริบบิ้นนะที่ผูกเอาไว้ด้าน
อัพยาปัชชาโหนตุ
ด้านหน้าตรงนั้นเขาเรียกว่าพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์นะครับท่านที่
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
ทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะได้รับองค์เทพท้าวเวสสุวรรณไปด้วยนะเป็นรูปหล่อลอยองค์
อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ทรงกษัตริย์นะสวยงามมากเลยรุ่นนี้ก็
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
มีไม่มากความท่านทำบุญนะครับหนึ่งร้อยบาท
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
ก็จะได้รับองค์เทพท้าวเวสสุวรรณไปด้วยครับ
จงมีความสุขกายสุขใจ รักษา
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ